ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น จะมีความสุขมากกว่าความเสียใจ หรือจะต้องเจอคนแย่ๆ ทั้งๆที่คาดหวังว่าจะเจอคนดีๆ ไม่อยากเจอความล้มเหลว ทั้งๆที่เราเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ จะเป็นวันที่ดีหรือวันที่อยากให้ผ่านไปเร็วๆ ทำยังไงให้ชีวิตที่เหลืออยู่มีความสุข นิทานเรื่องคุณยายบนรถประจำทาง ขณะที่คุณยายนั่งอยู่บนรถ มีผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมานั่งข้างๆ กระเป๋าเหวี่ยงไปถูกใบหน้าคุณยาย พอเธอลุกพรวดขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง คุณยายเอามือป้องไว้ทัน ก่อนที่กระเป๋าจะโดนใบหน้า เธอไม่ใส่ใจที่จะขอโทษสักคำ คุณยายนิ่งเงียบ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง มีผู้ชายนั่งข้างๆ ถามคุณยายว่า คุณยายจะไม่พูดอะไรเลยหรือครับ คุณยายยิ้มอย่างใจดี ตอบว่า มันไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะไปเสียเวลาพูดเรื่องไม่สำคัญ ซึ่งอาจจะกลายเป็นเรื่องเถียงทะเลาะหยาบคายกันเปล่าๆ ถ้าเราปล่อยผ่านไป ไม่ถึงคืนนี้ ฉันก็ลืมมันไปแล้ว แต่ถ้าเรายึดติดไว้ มันก็ทำให้เสียอารมณ์ไปตลอดวัน จริงอย่างที่คุณยายพูด เราทุกคนต่างอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ มารู้จักกันช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น จะมามัวเสียอารมณ์กับเรื่องไม่เป็นเรื่องทำไม ทำให้หัวใจหม่นหมองเปล่าๆ จะมาโต้เถียง เอาชนะอิจฉาเบียดเบียนกันเพื่ออะไร เพราะอีกไม่นาน เราทุกคนก็ต้องลงจากรถประจำทางบนถนนสายชีวิตนี้ด้วยกันทั้งนั้น นักปรัชญาแจ็คสันคิดดัส เคยได้กล่าวไว้ว่า สิ่งใดที่ทำให้คุณรำคาญ กำลังสอนให้คุณรู้จักอดทน ใครที่ทิ้งคุณไป กำลังสอนให้คุณลุกขึ้นยืนมันด้วยตนเอง สิ่งใดที่มีอำนาจเหนือคุณ จะสอนให้คุณเอาอำนาจนั้นกลับคืนมา สิ่งใดที่คุณโกรธ จะสอนการให้อภัยแก่คุณ สิ่งใดที่ทำให้คุณกลัว กำลังสอนให้คุณกล้าเอาชนะความกลัวนั้น สิ่งใดที่คุณเกลียด จะสอนให้คุณมีความรักโดยไม่มีเงื่อนไข สิ่งใดที่คุณควบคุมไม่ได้ กำลังสอนให้คุณปลดปล่อยมันไป ฉะนั้นก่อนที่จะโกรธเกลียดหงุดหงิดใครครั้งต่อไป จงเตือนตนเองเสมอว่า ทุกสิ่งกำลังสอนอะไรบางอย่างแก่เรา และประเดี๋ยวฉันก็จะลงป้ายหน้าแล้ว ในคนที่ไม่ตระหนักถึงสัจธรรม การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ก็จะปล่อยให้เรื่องไม่เป็นเรื่องกลายขึ้นมาเป็นเรื่อง เช่น มองหน้าก็เป็นเรื่อง ถูกบีบแตรใส่ก็เป็นเรื่อง สารพัดเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งก็เอาไปเป็นเรื่องได้ทั้งหมด เป็นการหาเรื่องใส่ตัวจริงๆ มีชีวิตอยู่ให้มีความสุข มีมิตรที่ดี มีความเข้าใจ มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเอื้อเฟื้อ มีการให้อภัย เท่านี้ก็แสนจะสุขแล้ว ชีวิตนี้แสนสั้นนัก อย่านำเวลาที่เหลืออยู่ไปทุ่มให้กับความทุกข์เลย ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขบ้าง รักและสงสารตัวเองให้มากๆ เรื่องราวบางเรื่องทำให้เราเครียดไปเปล่าๆ ปล่อยผ่านไปบ้างก็ได้